ความตายที่ทอดทิ้งคำถามกรณีการเสียชีวิตของแป๋ม วันดีที่ทำให้ทุกคนเหลือคำถามมากมายแต่คำตอบที่แท้จริงอาจจะซ่อนอยู่ในความทุกข์ที่ไม่มีใครเข้าใจอ๊อฟ ดอกฟ้านักร้องสาวจากวงอาสยามรุ่นน้องเปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของแป๋ม วันดีว่าเธอเสียชีวิตจากโรคซึมเศร้าซึ่งเป็นโรคที่น่ากลัวและยากที่จะตรวจจับได้ออฟกล่าวว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมายอยากหนีจากความทุกข์แต่ใครจะเข้าใจความทุกข์ในใจของเธอบ้างนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเรามักพลาดไปว่าคนรอบข้างอาจจะดูสดใสและมีความสุขแต่ใจของพวกเขาอาจจะกำลังร้าวรืนกับความทุกข์ที่ไม่มีใครเห็นออฟยังเพิ่มเติมว่าไม่มีใครอยากเป็นโรคซึมเศร้าไม่มีใครอยากตาย แต่เมื่อความทุกข์มากเกินไป การตายอาจจะดูเหมือนเป็นทางออกเดียวประเด็นที่น่าสนใจคือออฟเองก็เคยเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตเธอเปิดเผยว่าเธอเคยเป็นโรคแพนิคซึ่งเป็นโรคกลัวตายแต่โรคซึมเศร้ากลับเป็นโรคที่ทำให้ผู้ป่วยอยากตายออฟจึงขอให้ทุกคนให้กำลังใจและพาไปปรึกษาหมอหากพบว่าคนรอบข้างมีอาการผิดปกติเธอกล่าวว่าโรคสุขภาพจิตมันทรมานมากดูอาการจากภายนอกไม่ออกจริง ฮ่าฮ่าค่ะและนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดออฟไม่ได้แค่เพียงแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า แต่เธอยังขอให้ทุกคนมองหาสาเหตุที่แท้จริงของความตายของแป๋ม วันดีอย่างละเอียดออฟกล่าวว่าถ้ามีคนทำให้ขาดอากาศหายใจก็ขอให้จับคนทำได้นะคะ ประโยคนี้เป็นเหมือนการเตือนให้ทุกคนรู้ว่าความตายของแป๋มอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การตายจากโรคซึมเศร้า แต่อาจจะมีสาเหตุอื่นๆที่เรายังไม่ทราบจุดที่น่าสนใจอีกประการคือออฟไม่ได้หลีกเลี่ยงจากการถามคำถามที่น่าทึ่ง เธอถามว่าคุณคิดว่าความตายของแป๋ม วันดีเกิดจากอะไร คำถามนี้เป็นเหมือนการเชิญชวนให้ทุกคนมาสืบหาความจริงและแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ออฟยังเพิ่มเติมว่าแน่นอนที่ว่าความตายของแป๋ม วันดีเป็นเรื่องที่เศร้าสะเทือนใจแต่เราควรเรียนรู้บทเรียนจากเรื่องราวนี้ว่าเราควรใส่ใจและดูแลสุขภาพจิตของคนรอบข้างมากขึ้น ดังนั้นคำถามที่เราควรถามตัวเองคือเราจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนรอบข้างที่อาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตเราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันให้เหตุการณ์เศร้าสะเทือนใจเช่นนี้ไม่เกิดขึ้นอีก